สวัสดีจ้ะแม่จ๋ามาได้อย่างนั้นจ้ะ
เฮ้ย ผมรับคุณไปแล้วนี่
นั่นน่ะสิ
ทำไมมาสมัครอีกอ่ะ
ถึงจะออกไปแล้วจ้ะแต่ไปไม่รอดนี่ให้แต่หนูหนูเยอะป่ะ
ว้าวเอานะ
ว้าว เนี่ยดูดิมีเยอะเต็มไปหมด มีดันอ้วนและแบบนี้แบบนี้กินอะไรได้อะไรมีดำจุก
สวัสดิการดีว่างั้น
ไอ้จ้ะ
อ๋อ แต่ผมมีพนักงานเยอะแล้วนะสิ ล่าสุดก็เพิ่งรับมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เบิกตัวมาดิ <laughs> แล้ว พนักงานผมคนเนี้ยเขามีความสามารถเยอะ เขาสามารถพูดได้หลายภาษา
เยอะเลยแหละแต่หนูมีดำดำอ่ะหน้าป่า
อ่ะเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดู อย่างมะม่วง
มังโก
มีด
อีโด
ชุดชั้นใน
วาโด วาโด
เฮ้ย
ฮันแน่
แล้วคุณน่ะจะเอาอะไรมาสู้เขา
หนูได้ได้ยนไหม
พูดได้เยอะเหรอ
เรากินได้เหรอ
โอ้โห แล้วคุณมาสัมภาษณ์งานเนี่ย กินไม่หยุดเลย เรียกแม่คุณมาสิ ผมอยากรู้ว่าเลี้ยงลูกยังไง ทำไมกินไม่หยุดเลย
แม่แม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณเลี้ยงลูกยังไงเนี่ย ทำไมมาสัมภาษณ์งานแล้วยังกินไม่หยุดเลย
อ๋อ พอดีว่าให้ลูกกินตัวนี้ค่ะ
อะไรครับ
มีเดีย
กินแล้วเจ้า
กำมัง
ถูกต้อง หนูก็เลยกินไม่หยุดเลยเหรอ เดี๋ยวกินให้พี่พี่แซกดูหน่อยค่ะ เอาไหมคะมนุษย์ต่างดาว
ไหน กินให้พี่ดูหน่อย
กินไหนนะ
อ๋อ กินทั้งซองอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะว่ากินยังไง อ่า
อ๋อ
ทำแค่นี้เองค่ะ ลูกก็จะได้กินเก่งๆนะคะ อ่ะเอาไปกินค่ะ
ผมไม่เชื่อหรอก
ปัดเป๋กินด้วยลูก เอาไปกินค่ะเผื่อคุณมีลูก หรือตอนนี้ให้กินได้เลยนะคะอ่ะ
ดีกว่า
ตัวนี้ดีเหรอ
มนุษย์ต่างดาว
สำหรับเด็กเหรอ
กีฬา
สำหรับเด็กค่ะ
พอดีผมมีลูกเยอะเหมือนกัน ลูกคนโตของเมียคนเล็ก
อืม
ตอนนี้ยังไม่เปิดตัว
ดีกว่า
ติดฟัน
อ๋อติดฟัน
ถ้าสมมติว่าลูกคุณติดฟันผสมน้ำค่ะ
อ๋อผสมน้ำผสมอาหารได้
ผสมน้ำ หนึ่งกล่องมีสามสิบซองค่ะสองร้อยกว่าบาทของเด็กเลยค่ะ ตอนนี้ขายดีมาก
สามสิบซองสองร้อยกว่าบาท
ใช่
แล้วกินเก่งขนาดนี้ นี่เป็นปัญหาของเด็กเลยนะครับ ลูกคนโตของเมียคนเล็กของผมอะก็ไม่ค่อยกิน อ่ะผมลองชิมหน่อยนะ
อี
อืม กินไม่หยุดเลยอะ
เอ้ย อร่อย นี่แหละ เห็นไหมเขากินเก่งเหมือนหนูเลย
เออเที่ยวดีจริงๆ กินแล้วฉลาดไหมเนี่ย
ปะ
ตัวนี้กินแล้วฉลาดแน่นอนค่ะ ถ้ากินน้อยลูกก็อาจจะพัฒนาการช้า ถ้ากินเยอะลูกก็มีโอกาสที่จะรับสารอาหารมากขึ้น แล้วก็พัฒนาการดี
กินไม่หยุดจริงเนี่ยลูกคุณเนี่ย อยู่เที่ยวมันดีจริงๆ ผมก็หุบปากไม่ได้เลย
เราเก่งแต่ว่าเขาหยุดกินไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวขอกินต่อนิดนึงได้ไหมคะ
อืม เชิญแบ่งผมด้วย น้องคนนี้พี่ถามนิดนึง
จักไปจัก
เสื้อน้องอ่ะ ใส่เสื้ออะไรอ่ะ
ก็กลมมันเนี่ยจ้ะ
เฮ้ยอันนี้มัน limited นี่คุณไปเอามาจากไหนคุณกดทันเหรอ
จัดตันพี่มีหรือเปล่า
ผมอยากได้อ่ะคุณเปิดให้ผมอีกได้ไหม
ไม่ใช่
เปิดให้กดหน่อยได้ไหมเปิดตะกร้าให้กดหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
อืมอยากได้จริงๆ
ไม่ได้
ผมก็มีนะนี่ มีลายอะไรบ้าง
อันนี้อย่างนี้อย่างนี้
โอ้โหพี่อยากได้อ่ะ
ไม่ถึงดูอะไร
งั้นหนูเปิดตะกร้าให้พี่หน่อยได้ไหม
ได้
เปิดวันไหน
เปิดพรุ่งนี้
กี่โมง
บ่ายโมงให้ตลาดสดได้ไหม
โอเคเดี๋ยวพี่รอกดเลยมีเยอะไหม
ไม่เยอะ
งั้นพี่จะกดให้ทันนะบ่ายโมงนะพรุ่งนี้
ใช่
เขาจะรู้ชื่ออะไร
ชื่อเบอร์อะไร
เอ้ยถูกต้องพี่เธอล่ะชื่ออะไร
ลายูลายู
ยายูราลู
กุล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 
ลากูลากูลา
ลาดีลาดู
อาลูลาลีลาผมตัดสินใจไม่ผิดที่รับคุณมาเข้างานคุณสื่อสารกันรู้เรื่อง นะ ตอนแรกก็เป็นแค่คนเดียวตอนนี้เป็นคู่แล้วเหรอ
Daddy baju tadi.
อ๋อพรุ่งนี้ใช่ไหมสรุป
Dadu tadi.
อ๋อบ่ายโมงใช่ไหมครับ
Daddy daddy.
อ๋อจะปิดตะกร้าเลยถ้าของหมด
Daddy dadu.
พี่พี่รีบกดตะกร้านะ
Kuda.
ของมีจำนวนจำกัด limited จริงๆ ผมเริ่มฟังออกแล้วน้องโมเน่
เรากินนิวอะไรมา
นิวดี้
กินแล้วจ้ำอะไรต้องหนูเป็นเจ้าอะไร
ต้องแบน
Sun and อะไร Sun and Moon
ผมสามารถซื้อได้ที่ไหน
กุดิกุดิกุดิ
อ๋อกดตะกร้าใช่ไหม
ใช่ดาดูดาดูดาดูกุดิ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 
ฟังไม่รู้เรื่องเลยว่ะคุยให้หน่อยดิ
กลัมมาโลโลบาซูรูลาลาโย
ดาดูดาดู
เขาบอกว่าเขาอยากกลับไปเจอพ่อ
บอกเขาไปว่าพ่อไม่อยู่แล้ว
รูบาลูบาบรูดารูรา
ดาบดาดูดูดาดา
เขาบอกว่าพ่อติดผู้หญิงอยู่
<laughs> บอกว่าเป็นกำลังใจให้
ดาดาดูดา
ตอบว่าอะไรนะ
บอกไม่ต้องมีพ่อก็ได้
ไม่ต้องมีพ่อก็ได้
อยู่แล้วไหม
รับพร้อมเริ่มงานวันไหนคุณนี่กินไม่หยุดเลยนะ
มันนี่กินไม่หยุด
เพราะคุณกินอะไรมา
ตอนนี้
ไหน โอเครับจ้ารับ
บักใบให้ลูกต้นโดสองเมียต้นเดียวพี่เด็กก็นะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ดุนดา
ขอบคุณค่ะ